พวกเราทั้งหลายมาวันนี้ ก็เพื่ออยากจะฟังธรรม เพื่อหาความจริง คนที่ไม่รู้จักความจริง พูดความจริงให้ฟังก็ไม่ยอมรับความจริงเพราะไม่รู้จักความจริง มันเป็นไปอย่างนั้น ถ้าเราเห็นความจริงรับความจริงแล้วนั่นน่ะ มันก็สบายปัญหามันก็น้อย ดังนั้นพวกเราทั้งหลายนั้นจึงว่าฟังธรรม ฟังอยู่เรื่อยๆ แต่ฟังก็ให้พิจารณา ให้มันรู้จักอย่าฟังไปเฉยๆ การฟังธรรมนี่ได้บุญมากแต่ว่าไม่ใช่ว่าได้บุญเพราะฟังเฉยๆคล้ายๆที่หนามมันยอกเท้าเรานั่นน่ะ อยู่ตรงนี้หนามเห็นไหมน่ะมองเห็นนั่นน่ะเห็นไหม ทำไมมันจะหายแล้วนะ บ่งมันออกเสีย ทามันออกเสีย อันนี้เห็นว่าไอ้หนามเห็นอยู่แต่ไม่ถอนหนามออกจากเท้าแล้วมันก็เจ็บปวดอยู่เช่นนั้นเนี่ย อันนี้คือเหมือนกันฉันนั้น คือบุคคลไม่เห็นหนาม คือไม่รู้จักทุกข์นั่นแหละ ไม่รู้จักเหตุเกิดของทุกข์ ไม่รู้จักความดับทุกข์ ไม่รู้จักข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ ฉะนั้นคนเราจึงชอบทำแต่เหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาแต่ไม่อยากจะให้มันทุกข์ เนี่ยมันไม่ยอมรับ มันก็แย่งธรรมะมันก็แย่งคำสอนพระพุทธเจ้าของเราเรื่อยไปนั่นแหละ มันจะเห็นที่ตรงไหน เมื่อไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักเหตุเกิดของทุกข์ ก็ไม่รู้จักความดับทุกข์จะไปดับที่ตรงไหนมันก็ดับไม่ได้ จะปฏิบัติให้มันดับทุกข์ก็ปฏิบัติไม่ได้ เพราะมันไม่รู้ นี่เราเรียกว่าความไม่รู้กันไม่ใช่ไม่รู้อย่างอื่นเราไม่รู้ตัวตนของเรานี่เองเนี่ย ไม่รู้ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนั้น ท่านก็สอนมีอยู่ที่ตัวของเรานี้ ถ้าเรารู้ตัวรู้ตนของเราก็คือก้อนธรรมะ ฉะนั้นวันนี้จึงว่าพากันอดทน ทุกคนอดทน ให้อดทน อดทนไปจนกว่ามันไม่มีความอดทน คือมันเห็นความจริงแล้วมันก็ปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางแล้วมันก็เห็นความสงบเกิดขึ้นมา ความสงบขึ้นมามันก็หมดข้อปฏิบัติ ไม่ต้องปฏิบัติอีกแล้ว ก็เพราะมันมีอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้น